สวัสดีครับ ผม Yok Bensin นะครับ ผมจะมาให้ชมเหรียญเสมาหลังยันตรีนิเสงเห หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดง สร้าง สองหมื่น เหรียญนะครับ อันนี้เป็นเออโซนลายเสือนะครับผม นี่ครับผิวไฟแดงแบบเดิมมากๆนะครับผม คือผิวไฟลายเสือเนี่ยแบบจะทำให้ดูความเดิมของเหรียญได้ง่ายมากๆนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญปราบเซียนเหมือนกันนะครับ ของเก๊นี่ก็เยอะมากต้องระวังกันนะครับผม ความเดิมนี่ก็สำคัญนะครับผม เนี่ยนะครับ และที่สำคัญความพิเศษคือองค์นี้เห็นขีดสามขีดไหมครับ ตรงยันด้านหลัง ตรงด้านบนยันตรงกลางนะครับ ตรงมุมซ้ายนะครับ จะเป็นขีดสามขีดนะครับ ก็คือจะเป็นบล็อกทองคำซึ่งหาได้ยากมากในเนื้อลายเสือนะครับผม แต่องค์นี้เป็นทั้งลายเสือแล้วก็บล็อกทองคำแบบ rare item แบบ limited มากๆ เหมาะสำหรับสายแบบสะสมนักเก็บเลยนะครับผม ราคาก็จะสูงกว่า rate ทั่วไปนะครับ เพราะด้วยความ rare item นะครับผม นี่นะครับลายเสือชัดเจนมากนะครับผม นี่นะครับ แดงๆเดิมๆเลยนะครับผม มาให้ชมความสวยงามกันยามค่ำคืนนะครับ นี่นะครับดูง่ายมากๆเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูโอ้โหแบบลายเสือสะใจมากเลยครับ ดูมุมไหนก็แบบสวยนะครับผม นี่นะครับโอ้โหแบบแดงปี๊ดๆเลยครับผม นี่นะครับมุมไหนก็แบบเร้าใจมากๆครับ อันนี้เลี่ยมทองมาอย่างดีเลยนะครับผม นี่นะครับสวยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เป็นเหรียญยอดนิยมเลยนะครับ คือเราได้เริ่มเล่มเก็บเหรียญนะครับ เหรียญนี้น่าสะสมเป็นเหรียญแรกๆเลยนะครับ ถ้านอกจากเหรียญรุ่นแรกนะครับผม อันนี้เป็นเหรียญยอดนิยมอันดับสามเลยนะครับ ขอบพระคุณที่รับฟังนะครับผม ขอบคุณครับ